ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ่อครับอจวนอไงเราครับผม อ่ามาเห็นต้นยางนา อ่าอยู่ คุ้มปิยศิลป์นะครับอยู่แถวๆบริเวณโซนบรบือจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เป็นคล้ายๆกับ เป็นคุ้มเป็นวังเป็นอาณาจักรส่วนบุคคล อ่าพอดีนะ อ่าคุณพี่เพิ่นติดต่อไปว่าให้มาเบิ่งพื้นที่แน่ ป่ายางนาเฮ็ดจังไหนมันยังสิใหญ่เร็วงามเร็วว่าซั่นว่า อ่าปลูกมาสิบกว่าปีมันคือต้นน้อยต้นแคะอยู่ ถามไปถามมาว่าปลูกใหม่ๆบ่ค่อยได้มีเวลาดูแลมันนะครับก็เลยบอกว่าเออก็อาจสิเป็นช่วงแรกๆเขา ดูแลบ่เต็มที่ปานใดแต่ก็บ่เป็นหยัง อ่าบัดที่นี่ ถามว่าต้นยางนาเนี่ยแต่เก่ามันคือมีเห็ดออก อ่าบัดที่นี่ของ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 พี่มันคือบ่มีว่าซั่นว่าก็เลยว่า เห็ดเนี่ยถ้าบริเวณที่ ก่อนที่สิมาปลูกมันมีเชื้ออยู่แล้วมันก็สามารถออกได้แต่ว่าถ้า มัน บ่ขึ้นเลยก็แสดงว่าบริเวณที่เฮาเอาต้นยางนามาปลูกบ่มีเชื้อเห็ดเลย เฮาจำเป็นต้องเติมเต็ม เชื้อเห็ดลงไป ผู้ลางคนบอกว่าต้นยางนา บ่หาแต่ใส่เชื้อเห็ดดอกมันก็สิมีเห็ดออกมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วว่าซั่นว่า อ่ากะกะบ่รู้เพิ่นเข้าใจจังไดเนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าผมสิขออนุญาตแนะนำว่า เชื้อเห็ดอ่าปกตินะครับถ้ามันมีอยู่เดิมแล้วมันก็สามารถต่อยอดได้ แต่ถ้ามันไม่มีเราก็ต้องเอาเชื้อมาใส่ นะครับบ่แม่นว่าปลูกต้นไม้แล้วสิมีเห็ด อ่าบางทีก็อาจจะ คาดคะเนว่าสปอร์เห็ดมันมากับลม มันมาปะทะกับต้นไม้พอฝนชะล้างลงมา เชื้อเห็ดก็สามารถเจริญเติบโตได้บนดินอ่านั่นคือความเป็นจริงของมันผู้ลางคนบอกว่า ต้นไม้มันมีเห็ดมาพร้อม นะบางคนก็ว่า เห็ดมันอยู่กับดิน นะฮะเอาต้นไม้มาปลูกมันก็เสริมกันไปกันแล้วโอ้ย ขันยังสันผู้ใดเอาดินไปถมที่เห็ดบ้านจัดสรรเห็ดคือจะออกหลายนอสันดอก <laughs> อ่าผมมาเบิ่งแล้วครับต้นยางนาเนี่ยหลายครับปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับคุ้มปิยศิลป์นะครับบลบือจังหวัดมหาสารคามนะครับผู้ใด อยากมาชื่นมาชมนะครับ อ่า คุณพี่เพิ่นจัดระบบสิ่งแวดล้อมโอ้โหสุดยอดครับ อ่ามีพืชพันธุ์ หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้หายากนะครับแต่ว่าพอดีมาพอต้นยางนา ก็เลยขออนุญาตคุณพี่เพิ่น ว่า ให้ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนี่เด้อเพิ่นก็โอเคตามสบาย อ่าประกอบกับเอาเสื้อเห็ดมาฝากคุณพี่น้ำหาไอ้สี่สิบลิตร อ่าสี่สิบลิตรอ่าสาธิตการลงไปแล้วนะครับการลงเชื้อเห็ดกับต้นยางนา ต้นยางนาถือกันกับเห็ดระโงกเห็ดกอเห็ดเผาะเห็ดไข่ นะครับหรือสีลงต้นเดียวนี่อ่าต้นเดียวนี่สี่เชื้อเลยก็ได้ หรือสีลงเป็นแถวเป็นแนวหรือสีลงเป็นโซนได้หมดครับ เชื้อเห็ดไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับเชื้อเห็ดสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับนะครับพื้นที่อุดมสมบูรณ์แห้ง เมื่อกี้ผมไปแสะหาหากฝอยแล้วก็เอาเชื้อเห็ดระโงกลงไป ในเบื้องต้นก็เห็นขี้กระเดียนหลายโอ้ยสุดยอดครับ สุดยอดผู้ใดสนใจ แวะเวียนมาชมเลยครับคุ้มปิยศิลป์ นะครับอยู่ บ้านโคกกลาง ตำบลบรบืออำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ คุณพี่เพิ่นกำลังสร้างอาณาจักร ทำถนนคอนกรีตรอบพื้นที่สามารถนั่งรถกอล์ฟ เดินเที่ยวชมได้ว่าผมก็มีโอกาสได้นั่งแล้วครับ แต่ว่าสะอื่นสะออนเห็นต้นยางนาเราสะอื่นสะออนแห้ง นะครับโอ้ย เป็นเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับผู้ใดสนใจที่สร้างอนาคตโดยการหาเงินหาทอง ไว้ถ้าใส่ในอนาคต ขออนุญาตแนะนำว่ามาปลูกต้นยางนาไว้ครับผม ปลูกยางนาถิ่มไว้เผลอแป๊บเดียวอาจจะขายได้ต้นละหมื่นสองหมื่น นะครับบ่ธรรมดาเด้ครับต้นไม้เขาปลูกไว้กะบ่ต้องไป ดูแลอะไรมากมาย บ่ได้จู้จี้จุกจิกคือจังเลี้ยงสัตว์อ่าหรือเลี้ยงอย่างอื่นนะครับ ต้องบ่ต้องหาอาหารให้มันบ่ต้องไปประคบประงมมันมากมาย ปลูกถิ่มไว้นะครับขันมัน อ่าเป็นแต่เหี่ยวแต่แห้งแน่ก็เอาน้ำมาฉีดมาหดอ่าดูแลง่ายครับยิ่งถ้ามันโตขนาดนี้ปล่อยธรรมชาติได้เลยนะครับ สามารถเจริญเติบโตเองตามธรรมชาตินะครับบ่ธรรมดานะครับ ผู้ใดสนใจนะครับที่จะหา อ่าเงินหารายได้ไว้ใส่ในอนาคต แนะนำให้ปลูกต้นยางนาไว้ครับผมปลูกต้นยางนาทิ้งไว้เผลอๆอาจจะรวยเป็นล้าน <laughs> อ่าขออนุญาตนะครับนอกผู้ใดสนใจพ่อได้ติดต่อสอบถามกันเบิ้งนะครับขออนุญาตฝากเบอร์ครับผมอ่าขออนุญาตฝากเบอร์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สาม <laughs> ฝากเบอร์ไว้สามเบอร์ครับผม โทรได้ติดทั้งสามเบอร์ขันบ่ได้รับก็ได้โทรกลับในเวลาต่อไป อ่าต้นยางนา อ่าต้นยางนานะครับ คุณพี่คนบอกว่าปลูกเป็นแถวไว้อย่างดีพุ่นละ เออบางต้นก็ตายพอบ่ได้เบิ่งมันสี่ปีห้าปีแรกก็บ่ได้มาเบิ่งอ่าหมู่นี่คือจะเอามา มาปลูกเสริมครับมาปลูกเสริม แต่ว่าก็เจอแมงเจอหยังก็เพราะว่าเพราะว่า คุณพี่เพิ่นว่าปลูกแล้วก็ปล่อยธรรมชาติอ่าก็มีมดมีแมงมี อ่าตามธรรมชาติแหละครับ <laughs> ฮะ อันนี้มีก็มีแมลงนะครับมากัดเขา มาแทะเขา นะครับแมงโบกแมงหยัง นะครับ นะครับเห็นป่ะครับ เห็นป่ะครับ แมงอันนี้แหละครับมากัด มาแทะใบ อ่านี่ครับ นะครับ เห็นป่ะครับ อ่ามากเห็ดเป็นกระโจมไว้ นี่คือแมงที่มากัดใบยางนา อ่า มากิน มาทำลาย อ่าฮะ นี่ครับเห็นป่ะครับ เป็นด้วง หรือเป็นหนอนอีหยังกะ ผมกะว่าเชี่ยวชาญ แต่ว่าเอาออกให้เบิ่งครับ นี่คือตัวมันมาทำลายต้นยางนาเห็นป่ะครับ กินซะแล้วก็สร้างเป็นกระโจมกระโจมไว้นะครับ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม <laughs> มาสร้างอาณาจักรบนต้นยางนานะครับบ่ธรรมดาวันเถอะอ่าคนพี่เพิ่นก็บอกว่า เอ้าทำลายเขาบ่ไหวไก่เขาอยู่โลดว่าซั่นว่าเออกะจักสิวางไหนเนาะครับเนาะเออเอาเขาอาศัยเฮาเฮาอาศัยเขาเป็นเรื่องปกติว่าซั่นว่าอ่ะนี่คือเล็กๆน้อยๆครับผมถ่ายบรรยากาศป่ายางนาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำซื่อๆครับผมอ่าผู้ใดสนใจอ่าผู้ใดจะมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ครับ คุ้มปิยศิลป์อ่าตำบลบรบือนะครับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามหรือที่ติดต่อมาหาอจวนตามเบอร์โทรที่ให้ไว้กะกะกะยินดีครับ ยินดีนะครับเมื่อนี้ได้เอาเสื้อเห็ดมาให้คนพีเพิ่นนำนะครับ แล้วก็มาชื่นมาชมสวนในคนพีเพิ่นนำสะอื่นสะออนครับ โอ้เป็นครับครับ มันบ่เป็นหน่อยๆตัวนี้มวยหน่อยนะครับแมงครับ แมงที่มันเจาะมันกินไปอย่างหน้าก็คือว่าเขาก็ที่กินได้แต่หมูน้อยๆแหละครับ เพราะว่าต้นใหญ่ก็มีกัดนิดๆน้อยๆแต่เขาก็อยู่ได้ แต่เขาก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับ อ่าโอเคนะครับเนาะถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งฝากพี่น้องกันด้วยครับเด้อกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับอจวนนะครับ อ่า มาถ่ายต้นยางนาให้เบิ้งนะครับโดยใจรักเครื่องมือในการถ่ายทำกับบอกโก้หรอกครับ แต่ว่าก็เฮ็ดออกไปให้พี่น้องได้เบิ้งได้แย่งนำอ่าถ่ายแบบจริงใจบ่ตัดบ่ต่อถ่ายแล้วเอาลงเลย <laughs> ภาษาที่ใส่ก็เป็นภาษาอีสานฟังง่ายครับผม อ่าก็ไม่เห็นแล้วสะอื้นสะออนนะครับเนาะอ้าวขออนุญาตไว้เท่านี้ครับเนาะครับผมเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ